สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun bannok เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ Aun bannok สิมาเปิดรายการเนาะรายการพิเศษ ที่ว่า
คอยเก่งแฮง
เฮ็ดครั้งแรก เป็นคอนเทนต์ที่ว่า
งามแบบ
จะเสี่ยงตายหน่อยหนึงก็ได้หรือว่า เกือบตายก็ได้เนาะเฮามาถ่าเบิ่งคอนเทนต์เฮานี่มันเป็นคอนเทนต์ที่ว่า เอาเรื่องเก่าๆมาเว้าเอามาถามกันพอได้เป็นคอนเทนต์
เบิ่งหน้าคนฟังก่อน
entertain ท่านผู้ชมเนาะทุกคนเนาะ
เบิ่งหน้าคนอยาก
ท่านผู้ชมก็อย่าฟ้าวจริงจังกับหรือว่าอย่าฟ้าวเชื่อเต็มร้อยเนาะเราเปิดคลิปแบบให้มันสวยหรูซะก่อน
มึงจะเห็นอะไรนี่ สบายดีสบายดีเพิ่งอากอย
นี่แล้วกูถามกูจะให้ <coughs> กูจะถามอลิตาว่ามึงเฮ็ดอลิตาเสียใจจั่งใดแหน่
เอา
เออประมาณแบบเรื่องอดีตมึงอะ
ไอเรื่องอดีตถามเรื่องอดีตกูและอลิตาเสียใจ
มึงลอง ลอง ลอง มึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวผิดทาง
เรื่องหยังที่กูเห็นให้อลิตาเสียใจฮะ
เออมึงผิดทาง
บ่มี
เรื่องแส่สาวบ่มีเรื่องแส่สาว
เออเรื่อง
เออเขาอาจจะเว้าเป็นเรื่องเสือแบบเออเว้าเรื่อง เสือผู้หญิงก่อนเนาะเอาง่ายๆซะ
เออเอาไปถามเบิ่งเอาไปถามื่
มันเป็นเร องอดีตเฮาปัจจุบันเฮาโอเคแล้วก็บ่เป็นหยัง
เออไปถามเบิ่งเอาไปไหม
เออ
ไปถามก่อนถามอลิตา
เรื่องอดีตเราบ่มีมันสิต้องมาเรื่องเธอก่อนเลย
ไปถามเมียก่อนจนเอาค่อยจะถามเมียเจ้า
เออ เออมา
เออถามอลิตาก่อนอ่ะ
มานั่งเหียไปนั่งขาคนนั้นไหมซะ
นั่งไก่บ่ได้เด้ระวังเด้
ไป
ยัง
แค่นี้นะ พลาดเลย
มาทุกคนเราจะเปิดรายการนะมื้อนี้
สบายดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
รายการนั่งนี่
รายการ
ฆ่าตัวตาย
คอนเทนต์เสี่ยงตาย เป็นเรื่องอดีตแต่เรื่อง
สิถาม มึงสิถามไผแหละ ถามไผก่อน
เอาให้ลิตาถาม
ถามดูลิตา
เมียกูก่อนก็ได้เอ้า
เออเนาะ
เออ
ให้ถามผู้หญิงก่อน
อืม
เคยได้ยินมาแว่วๆแล้วนะแต่ก็อยากถามผู้เจ้าตัวจริงเนาะ พี่อันเคยเล่าสู่ฟังว่าอยู่บ้านสวนว่า
อืม
แต่ก่อนอ้ายก็บ่ธรรมดาเด้
ไปเล่าให้เขาฟังอยู่พูดพร้อมประเด็นอ่ะก็
อันนี้
บ่ตอนนั้นหัน
เลยงงตอนแรกเออ
แม่ตาแล้วเว้าเรื่องอันสู่สาวอย่างนี้แล้ว
เรื่อง
อืมอืมอืม
แม่เคยผ่านเธอสินะพี่อันเราก็เลยสำนึกผิดว่าเออ
เออ
อ้ายก็คือกันเคยเป็นมาก่อนแล้ว
อืม
ก็เลยเหงาแต่ก็เลยสาวเหงาเลย
สินะ แต่เฮาเบิ่งไว้เฮาก็คิดว่าเออพี่อันคือสิบ่เป็นแบบนั้นนะ
บ่
เคยบ่
บ่เหลือ
อันมันเคยนอกใจนอกกายจะบ่
บอกไป
เคยบ่เลย
เอา
เออก็
ตัวที่เจ้าจับได้เอา
เจ้าจับได้บ่
คุย
ตัวที่โหดสุดเอา
อ๋อคุยผู้สาว
บอกแฮงเด้อ
คุยผู้สาว
คุยผู้สาวอืม เอาจังไดบัดนี้ต้องให้เพิ่นเว้าเจ้าว่าสิ
เอาไปยังคือ มันเครียดแฮงบ่บัดนี้แบบได้ความรู้สึกผู้หญิงเครียดบ่
เอ้า ถามว่าเขียนแห้งบ่จ้ะ
ถามว่าจั่งใดวะ
เอ้า
แสดงผู้ชายบ่เข้าใจความรู้สึกผู้หญิงเหรอ
อืม
เรื่องได้แหละ
แต่ว่าผู้ชาย
คิดว่าทำเล่นได้
บ่พี่วาน
ความหมายผู้ชายมันก็เคยผ่านทุกคนเนาะ
ถามดูพี่วานเรื่องหยังพี่วานซะ
เขาเลี้ยงคากินเยอะขอโทษนะทุกคนนะ
ถามเราก่อน
เออนั่นแหละ
เอา
สองคนนี้ยังบ่อิ่ม
กระถามมาดิพี่อ่านพี่มา
เอาเรื่องได้แหละ
เอาเรื่อง
เรื่องใดล่ะที่เพิ่นเล่าให้เขาฟังอ่ะ
อืม ว่าเสียใจฮู้อยู่ว่าเสียใจมันเรื่องได้แหละ
เออ เออที่เว้ากันในตาฟังเออเมียก็บ่ธรรมดาเพิ่นก็เคย
เคยไปนำเจ้าอยู่ตลาด
เออเป็น ตีกลางตลาดก็มีอยู่
มีบ่
เออ
ก็จังซั่นแหละ
อีหลีบ่
เมียตีอยู่กลางตลาด
ย้อนสู่สาวไอ้
เออ
เออญ้อน
ไอ้เศร้าแล้วเพิ่นว่า
อืม
เลยอยากถามว่า
แล้วนัดกันนะ
ในตอนนั้นเป็นจังไดเรื่องเรา
บ่ได้นัด
เราเป็นเรื่องเบิ่ง
กูไปขาย
เราเบิ่ง
กู ไปขายของไปขายของขายบิงซูน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ บิงชูอะ
เออ
ผู้สาวว่าใครนะ
อ้ายไปขาย
เออ
แต่ไปขายรวมหุ้นกันกับหมู่สองสามคนนี่แหละขายตลาดนัด
เออ
แล้ว
แล้วก็ เออก็ มีผู้สาวนั่นแหละผู้สาวเออเพิ่นก็ บิงเฮาเฮาก็
ปิงเพิ่นเลย
บ่ได้ปิ๊งเพิ่นดอก
<laughs> เอ๊ะ
เฮาก็เออแบบมันแบบมันจูนเข้ากันอารมณ์ชั่ววูบซื่อๆแบบว่าเอออุ้ย
อืม ลงพีตอนนั้น
เว้าถือคอกันซื่อๆแต่เฮาบ่มีหยังล่วงเกินดอกทุกคนเนาะ
อืมเอา
บ่เชื่อ
เสือได้บ่ <laughs> เสือได้บ่
บ่ถ้าบ่เรื่องนี้มันสิยาวนะมันสิบ่มีเรื่องหัวเด้เนาะ
ว่ารู้นะ
เนาะ
เราก่อนนี่
แต่เรื่องมันเป็นเรื่องอดีตเนาะทุกคนก็
เราให้ฟังอยู่เลย
มันก็มีบ้างอะแหละเนาะ อาบ้านนอกก็เคยเป็นเสือเนาะ เมียจับได้จักคนวะ
ต้องถามว่าจะคนอีกวะ
ประมาณ
คือว่าคนเดียวจะดอก
3-4 เทื่อเนาะ
ตามที่เทือเรื่องนั้นนะมันจับบ่ได้
ที่ว่า หนักๆแน่เนาะที่เหลือนั้นเมียก็จับบ่ได้
จับเห็นอยู่กับผู้หญิงเลยบ่พี่วะ
บ่
เห็นคุยกัน
อืม แม่น
ในโทรศัพท์ บ่เคยจับบ่เห็นว่าไปนั่งกับผู้หญิง
เคยบอกหรือว่าเคยไปเห็นในตลาดตัวปีบา
เคยเห็น
เออ
เคยบ่
เออ
ไปเห็นอะไรจังใดต่อ
จังได้ต่อเล่ารู้นะ
กระระเบิด
เออ
กระระเบิดลงนั่นล่ะ
แล้วเป็นจังไดบัดนี้
ถามเพิ่นเด้อ
ผู้สาวน่ะเฮ็ดจังไดบัดนี้เวลาเจอ
ไม่ต้องถามนะพี่หวานต้องพูดเลย
เออ
อืมถามนาง
อันเรามา
อันเราเลยซะไอ้ร้านไอ้อัน
เล่าเรื่อง
เออก็จักคนก่อนนะมาหั่นนี่เว้าฮอดไสเกาะ
เออคนที่ตลาดอะไร
สามสี่คน เอาคนที่ตลาดก่อน
ที่ตลาดก็คือ
ได้จึงไปหยั่งกับเขา
บ่ได้หยังบ่ให้โทรศัพท์เพิ่นเบิ่ง
อืม
เพราะว่ามันได้มีแชตมีโทรหากันบัดนี้ประมาณนี้นะ มันก็เลย ยังบ่ทันลบก็เลยบ่พร้อมเอาโทรศัพท์ให้
เออ
เพิ่
อย่างนั้นเลย
นไปดักอยู่กลางตลาดแล้วมันหลบบ่ทัน คือแบบจังหวะนั้นจะเอาไปคือเกม
เออ
เกมแล้วตอนนั้น
และผู้หญิงได้ซะจับทัน
ผู้หญิงอั่น เขามาอุดหนุนข้าวหนึงเขาก็ย่างไปบิดพอดีหรือเพิ่นมาจอบหรือบ่วะ เห็นแล้วบ่
บ่เห็น
เออบ่เห็นแต่ว่ามาสวนทางกัน
แล้วได้
เพิ่นจับได้ยังไงวะ
บ่ได้ผิดกันบ่กับผู้หญิง
เอ้า อืมบ่ทันเนี่ยวะ
บ่เห็นจ้ะ
บ่ทันเออ
บ่ทันแต่มันก็รู้ว่าเป็นไผสิประมาณนี้นะ มึงเด้
บ่มี
ถือว่าแห้งสุดเอาเคสแห้งที่สุด
บ่มีผู้หญิง
เขาบ่มีเรื่องผู้หญิงคือเธอ อย่าสิเว้า
ไอ้เพิ่งหาแบบว่า บ่เคย
อืม
บ่มีเรื่องผู้หญิงหันอันหยอกหยอกน้อยหนึ่งก็ถึงให้เลยหั่นนะก็เลยแบบบ่มีหยังที่ให้แห้ง
หยอกๆหน่อยหนึงก็หายแหละ
อ๋อ
บ่มีโอกาสเลยนะบ่กล้าเลย
เจ้าเป็นคนดีดีเลย
คลิป
ขนาดอยู่ซื่อๆขนาดยังอยากหายเลยนะ กดอิหยังก็บ่ได้ขนาดกดในโทรศัพท์นี่ก็ยังบ่ได้
กดใจกับแหละ
อ๋อคลิปนี้กูว่าสิลากมึง
บ่ตอนนั้นต้องกดอะไรซะ
ก็ตอนนั้นแหละเขาเคยเป็นมาแล้วเนาะแล้วเจ้าห้าม
อืมอืม
เออ
ห้ามให้เขาสาวสาวโดนเติบแล้วมันนี้จะมาเป็นมาเนี่ย
เอาก็เฮ็ดใส่เจ้าคืนเด้
อ้าวเป็นยังไม่ต้องเห็นคือ
เอาเจ้าเคยเฮ็ดใส่ข้อยข้อยก็แก้แค้นคืน
เออ
ไปคิดได้ตอนนั้นพอดี
อืม
เราก็เลยกดเลยบอก
บ่แม่นเพิ่นรวมตัวเองไปกดให้เขา
เอาแท้ เคยเห็นเด้เคยเห็นกดบะแต่ก่อนเขาก็กดหรือว่าเบิ่งกูเฮ็ดเบิ่งบัดนี้ความรู้สึกเขาสิเป็นอะไร
เอ๊ะบ่แม่นบ่แม่น
แท้ เป็นอะไรแหละความรู้สึกข้อยเฮ็ดคืน
เป็นจังไดมัน
ก็อยากหาย
นั่น ข้อยก็กดแบบนี้เป็นธรรมดาข้อยกดให้ทุกคนฮึ กลัวป่าสาวนี่กดให้ทุกคนด้วย
อันนี้หันบ่แม่นเฮาถามไอ้เผิงเลยไอ้เผิงเป็นคนเว้าให้เฮาบัดเนี่ย
เออ
อืมอืม
หลายเรื่องอลิตาฮะข้อยนี่บ่มีเลยผู้หญิง
อืม
นอกจากเรื่องผู้หญิงอะ
แต่อลิตาพี่มี คิดว่าเท่ได้ติ
<laughs> เอา
คิดว่าเท่ได้ติ
เฮ็ดหยัง
เก็บเก็บพริกบาดนี้เอาน้ำมา
เท่บ่
อ๋อ
เกมคือผีกว่า
บ่แท้ข้อยบ่มีเรื่องผู้หญิงฮะ
ตายละ
นี่ ถ้าข้อยมีแฟนแล้วข้อยสิบ่ล้มไผนอกจากข้อยโสดข้อยจังสิไปหาผู้สาวใหม่
แสดงว่ากูจับคู่เสือผิดเนาะ
คันตอนโสดน่ะบ่ฮู้ว่าไผ
กูต้องจับคู่อริตาเนาะ
เฮ้ยเสือ
โอ้มันก็จะรับกันวะ
ก็กูบ่ได้เป็นคนแนวนั้นเห็นว่ากูถ่ายคลิปหยอกสาวก็บ่ได้เป็นคนแนวนั้น
นี่
ความหมายกูว่าสิลากมึงให้มึงมีความสุขกูเด็ดเอาไป
บ่มีความสุข
มันคือเบี่ยงเบนไปหาอลิตาวะดิ
ที่จับกู
บ่
จับคู่ผิดบ่เออทุกคนมันยอมพลาด
ไอ้เพิ่งเขาเรื่องผู้หญิงเขาบ่มีแต่ว่าเรื่องที่การกระทำหรือเหตุเสียใจทำมีหลาย
อืม
อืม
ตัวใดที่ควรบ่ควรทำมีหลาย
อืม
อืม
เวลาเราจะมีแต่เรื่องนี้
อืม
แต่ บ่มี กูบ่มีเรื่องเล่าคันเรื่องนี้
ถามว่าผิดเรื่องแล้วสนะ
กับเรื่องเผาหมูฮะมีบ่
คันเรื่องเผาหมู่อะมี
แต่ก็เรื่องหมูเผาเราในอดีตฮะมีในตอนที่
อืม
มีแต่ตอนบ่มีไผ
บ่มีเฮาตอนนั้น
อืม
โสดเนาะ
แต่กูแต่ผม
โสดเฮายังมีไผก็มีแล้วเว้ย
แต่กูก็ยอมรับอยู่ว่าซัวเนาะก็แต่ได้คบกันกับประมาณสามคนสี่คน
แต่เรื่องนั้นจำบ่ได้เนาะ
เหลือแต่หัน
แต่ก็โสดก็บ่ได้ไปลิ้นซะได้
เหลือแต่หัน
แบบคือปัจจุบันนี่เลยนั่งลิ้นนอนลิ้นโทรศัพท์
อืม
เศร้ามานี่จักปีแล้วเศร้ามานี่สี่สามสี่ปีแล้ว3 ปีแล้ว
ฮะ
หน่อยแท
ห้น่อยแท้
เออ
หน่อยแท้
เออ
จริง
หนึ่งปี
จริงมัน7-8 ปีเหรอ
ไล่มาเดี๋ยว
สามสี่สี่ปีวะ
หืม 3 ปี 4ปีอ้าวจักแล้วเนี่ย
ที่เขาเศร้ามา แม่นบ่
ลูกไปนั่งเบิ้ง โบลิ่ง
ก็
อีเมตีพอ
เคลียร์
เศร้ามาแล้ว3-4 ปีเนาะทุกคนเนาะ
หน่อยแท้พี่หวานว่าบ่แม่นได้หัน3-4 ปีค่ะ
มือรุดซ้
อืมแสดงว่าก่อนนั้นนะมีอีกเออหลังนั้นมีอีกบ่
บ่แม่น
เสื้อผู้หญิงหรือบ่อัน
ำโอ้ย
กูเศร้าแล้วเศร้าเลย
เห็นไผ
อันนี้โตแม่เลย
แม่นบ่แช
เออถา
บอกเจ้า
ทตลอดบ่
เออให้มึงถามเมียกูไป
อ่ะเราเบิ่ง
นั่งกับคนบ่ดี
แชทตลอดบ่อัน
บ่แม่นแซดไปหาเลยบ่
ก็ มันก็มีทักมีคุยจังสินะประมาณนั้นเออแบบ
เออพี่วานใจดีเว้ยบ่เห็นหยังเว้ย
อืม
อืม ถามเธอดิล่ะถึกยังไง
เจ้าให้อยู่บ่พี่วาน
ก็
เคยให้อยู่บ่
เคย
ให้ผิดกันเป็นเดือนบ่เว้ากัน
แล้วเจ้าเฮ็ดได้บ่นี่
ห่วยสิเลิกกันละเด้
โทรหาพ่อหาแม่สิเลิกกันน่ะ
บ่เอาแล้วจังซี้นะถ้ายังนิสัยแบบนี้อยู่
โยนเสื้อผ้าโยนเสื้อผ้าให้เก็บเสื้อผ้าให้
บ่เอาแล้วติ
อืม
บ่เอาแล้วผู้ชายเพิ่น
บัดสุดท้ายเฮ็ดจังได๋จึงยกโทษให้กัน
อ๋อก็นอนคอยนอนกอดไปซุมื้อซุมื้อคอยสูดก็นอนลงมา ตอนก็สูดตอนแรกก็สูดขี้ซ้ำนี่นอน
<laughs>
ก็ยับขึ้นยับขึ้นยับขึ้น ให้มันครบเดือนหนึ่ง
เลยก็ดีเลย
แล้วก็หอมแก้มแล้วก็
บ่เฮาถือว่าเฮาผู้ใหญ่เติบแต่ถ้าคุณยังเล่นเด็กนิสัยเด็กเฮาก็บ่เอาเฮาก็ขี้คร้านนะ
ผมหมายว่า
เพิ่นเปลี่ยนให้บ่เปลี่ยนให้อยู่บ่
เข้าใจอารมณ์บ่ ถามมึงเถอะ
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้แล้ว
แม่นบ่
เศร้ามาก
มัน
แบบหลายปีเด้
ร้อยคุยจังซี้เนาะถ้าเฮาจะเฮ็ดเป็นหยังเฮาสิเฮ็ดบ่ได้แต่เฮาก็เรา
4 ปีแล้ว
เฮาบ่เห็นเนาะ
รู้สึกว่าเราเออเราไม่อยากแบบอะไรอย่างนั้นนะบาดทีนี้เจ้าก็คิดเบิ่งว่าถ้าเจ้ายังมักม่วนก็เลยให้คำถามเพิ่นเนาะ
รู้สึก
มันอยู่บ้านหลังนี้4 ปียังบ่มีประวัติเรื่องชู้สาวเออ
คือว่าถ้าคุณแบบยังอยากที่จะทักเล่นทักหัวทักคุยคนอื่นก็แสดงว่าเจ้ายังบ่พร้อม
แต่ก่อนนั้นน่ะ
บ่พอ
เฮาอะเอออายุอานามพี่ก็ได้ห่างกันอยู่เนาะก็คิดว่าเฮา
อืม
เบื่อแล้วเลือกประมาณนี้นะเฮาเออเจ้าคิดได้บ่เจ้าคิดบ่ได้ก็ มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อะถ้าความคิดเฮาบ่คือกันน่ะนะ
แม่น
กูบ่ได้จูดมึงเอาไปโซเลียจูดแต่กูผู้เดียวเลย
อ้าวกูบ่มีความผิดเนาะ
แต่เจ้าสองคนนี่เออโอเคนะเขาแบบอยู่นำกันได้แบบคือกันอะบ่คุยบ่หยังคือกันจังซี้นะ ถ้าสิมักเล่นมักหัวอยู่อย่าเพิ่งมีครอบครัว
อืม
เอออย่าเพิ่งมีแฟนเฮาก็เว้าหลาย
เจอเมียสั่งสอนเห็นแหละ
หลายอย่างอยู่
ฟังไว้แนวใดบ่ดีนะ
บอกเจ้าของ
กูจะเอาแต่แนวดีๆดอกกู
เอาแม่นถ้าเฮายังบ่พร้อมเฮายังมักม่วนเฮาอยากมีชีวิตคู่เด้
บ่นึกว่าเพิ่งมันขี้ดื้อเนาะก็บ่
โอ้ยเราเฮาเบิ่งออกว่าเราเป็นคน
ได้จับนึกว่าขี้ดื้อทั้งผู้สาว
ซื่อๆซื่อๆเพียงแต่เฮ็ดคลิป
เออ เรื่องหยอกหันหยอก
ก็เลย ก็เลยว่าสิจับคู่เป็น
หยอกคือเสือยังให้หันนะเราก็เลยแบบบ่มีเรื่องแบบนั้น
กูก็เลยเศร้าซะ กูบ่อยากอันแบบผิดกัน
เลย
มันเมื่อยนะ
กูก็เลยอยู่แต่กูเดี๋ยวนี้เห็นบ่
มันเมื่อย
แบบกูนั่งเงียบๆบางทีก็ไปห้องนั่นก็นอนในห้องนั่นนั่งลิ้นซื่อๆอริตาว่าเป็นหยังคือมักไปแท้อยู่หั่น
เออ
อยู่ซื่อๆเงียบๆ
เป็นจั่งใดเรื่องความเชื่ออยากเว้าหลาย
ซ้ำนี้ก็ได้แล้ว
สัวระดับใดนี่
บ่ตอนแรก
สัวระดับกลางซั่นนี่
ก็ว่าสิสัมภาษณ์มึงก็แบบให้มันข้อไปกับอลิตาข้อไปกับเมียกูมา
แล้วสะเทือนฮอดอลิตาเลย
แลกเปลี่ยนความคิดไง
เจ้านี่ต้องเอาไผมาหนังนำปะ
อืมบอกมา
กูก็อยู่ซื่อๆเลยกู
อย่า
ก็บ่ได้
ในบรรดา
บ่บอกดอก
เฮ็ดหยังเพราะว่าน้อยหนึ่งก็หายกูน้อยหนึ่งก็หายกูกูก็เลยว่าเอออยู่
ในบรรดาแก๊ง ทำจริงแล้วก็บ่เป็นเด้
หักคออยู่พุทธเจ้าอยู่พี่
อืม
จังบ่ผิดกันแล้วก็แล้ว
แต่ผู้หญิงส่วนมากเขามากับ
บางทีคือกันนี่
เขามาเปย์สิเขาก็ใจอ่อนเลยนะสมมุติเอา
เวลานั่งกินเบียร์ก็คือกัน
โอ้ คิดว่าพี่คิดว่าพี่อันเปย์เขาเนาะที่เขาเปย์เจ้าอะ
เออ เออ
เลยใจอ่อน
มีบ่
คนผู้หญิงเปย์อายุหน่อยหลายกว่าหน่อยกว่าหลายกว่าเขาก็เปย์เบิด
บ่
อืมแสดงว่าพี่อันถึงแต่คนเปย์ เปย์แล้วเขาบอกมาให้เมีย
อืม
ไปเป้คนอื่นต่อ
พี่เปก็บ่ให้เมีย
เขาเปย์นะ
โอ้แสดงว่าเจ้านี่
ถึงสายเปย์ถึงมันใจมันก็อ่อนแม่นบ่
พอหนุ่มเนื้อหอมเนาะ ดีแต่แบบเพนลินแล้วเพิ่นบ่ได้เปย์เขาเนาะบ่มีให้เปย์เหรอ
อืม พอบ่มีให้เป
มึงบ่ได้ซื้อกินบ่
ประเด็น
บ่
เออ ดี
ถามขึ้นมั้งค่ะพี่อัน
จังนั้นก็ฟิตกันหาอย่าไปถามไกลนะ
เออ ไปลาว
บ่เคยข้อยฮะ
อืม
บ่เคยเข้าห้านจักเทื่อเด้อ
อืม
เพราะว่า
สะฮะ
จะ
เพราะว่า
เอาบ่เคยอีหลีแหละ
เพราะว่า
เข้าไปก็ผู้ใดแล้วบอกอากอยมาใช้บริการ
โอ้ยอ้ายอันนี้แหม่เนาะเออเราดังเด้เรามาโอ้ยคอยได้เรา
เออ แล้วเขามาเห็นบ่ฮะ
เออ
แล้วว่าเนาะ
เออ ข้อยก็เลยว่าโอ้ยอยู่ซื่อๆดีกว่าเว้ย
แต่ แต่กูบ่เคยลอง
ไปใส่ก็หูจักเบิดนะนะ
เออ
ไปใส่เขาหูจักเบิดเราก็เลย
บ่เคยลองแต่ว่าอยากลอง
คันเข้าไปผู้ดีเข้าห้องใช่โลด
อืม
ตาย
อาก้อยอาก้อยเลยนะ
คันบ่โง่รถกลับ
มาทุกคนนะเฮาสิมาเปลี่ยนเรื่องเว้ากันบัดนี้
อืม
หลังจากว่าสิจับคู่เสือเฮาจับ
ว่าง่ายว่าดีกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ฮะ
เดี๋ยวนี้ดีกันบ่ได้เด้อทุกคนเนาะ
เจ้ากวดบ่เห็นบ่ในโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
เอ้ยบ่ค่อยเบิ่งโทรศัพท์เลย
แล้วก็บ่เบิ่งโทรศัพท์เลยบ่เวลากวดเห็น
บ่ผู้หญิงมันจะมีเส้นไอ้ตามันมีเส้นบ่
มี
มึงหันเฮโตมีพิรุธหลายอันเลย
บ่ฮู้ บ่แม่นแบบ
น้อยหนึ่งนี่มีขนาดนี้ขนาดหนังแบบนี้ฮะจับ
แม่น แม่นมันเป็นคนที่โกหกกว่านี้
เออ คนที่แบบว่ามีพิรุธแห้งนี่
ห้ามหัน เป็นคนที่มีเส้นบ่แม่นแต่ว่าเรื่องผู้สาวเรื่องหรือว่าเรื่องที่เราเห็นยังผิดที่บ่แม่นผู้สาวก็มีเส้นเฮาค่ะ
เบิ่งก็หูนะ
อืม
เขาจะจับโป๊ะออกแบบเขาจี้ถามอะนะแล้วเพิ่นจะหลุดออกมาเอง
บ่เรื่องผู้สาวนี่มันเข้าไปมาอยู่นำเฮาซี้นะ ซุผู้หญิงนะ ก็ยอมรับผู้หญิงเขาเส้นแห้งเนาะครับ มันหูทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้เขาก็อยู่ในเฮาเศร้าอยู่แล้วทุกคน
ฮู้แบบ ว่าแท้ ผู้หญิงนั่นฮู้ทุกอย่างแต่ว่าเพียงแค่แกล้งถามอันนี้ค่ะเรื่องจริง เกือบทุกคนที่แบบว่าฮู้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าถามเป็นจังไดแบบคือสิว่าแกล้งโง่เนาะ
ผู้หญิงมันรู้มาก
อืม
แกล้งโง่
เฮ้ย ผู้หญิงมันรู้มาก
โหคักเนาะ
รู้ไปหมดเลย
มันเป็นเซนเขาทุกคนเนาะ
แต่ว่าผู้ชายน่ะตี้สิบ่มักผู้หญิงที่ฮู้หลายแล้วก็บ่มักผู้หญิงเก่งกลัวจะประมาณนั้นนะ
เจ้าคือยังเก่งกว่าจ้ะ เก่งทุกอย่าง
อืม
คันบ่เก่งก็เอาเจ้าบ่อยู่
บ่มักบ่ผู้หญิงเก่งกว่า
โอ้ย ก็คอยจะเฮ็ดเบิ่งฮะ อันนี้คอยบ่อยากเถียงกันซื่อคอยบ่อยากผิดกันซื่อคอยเว้าหรือเว้าบ่ได้ก็บ่ได้บ่ได้ ก็เลยว่าเอออยู่ซื่อๆซะ
อืม
เฮ็ดบ่แต่ละมื้อย่างล็อกๆแหลกๆบางทีก็อยู่นั่นอยู่นี่
หลอกแหละ
คือเป็นบ้าย้อนเฮาอะ
เอาอีหลีแหละ มันแบบว่า โอ้ย
เออ
บ่เว้าซะ อ่ะพี่น้องพ่อแล้วถามกันจังได๋จังมันสิผิดกัน
ไป มันสิผิดกันเนาะเว้า จากคลิปหัวสิเป็นคลิปเสาล่ะ เอาทุกคนเนาะ
อยากเปิดเองอยากเปิดเองคอนเทนต์นี้
มึงอย่าเปิดเองอันนี้หันเปิดประเด็นเอง อันโดนเปิดแล้วสิ ซื้อคลิปเด้อ
เออ
อันโดนเปิด
อยู่อยากเว้าความซัว
บอกว่าสิเปิดบักเพิงก็บักอัน
ถึงเมียตีบ่
เออน้อยนึง
หน่อยหนึ่งวะ
อืม
เจ็บแฮงเจ็บแฮงส่ำใด
กูก็ถือตีคือกันนั่นแหละ
เจ็บ
บ่น้อยบอกเลยบ่น้อย
ตีกูบางแห้งหนึ่ง
บ่พี่อัน เจ็บแฮงส่ำใด
เจ็บ
บ่น้อย
เบิดแห้งเพิ่นมั้ง หนาจนซ่าไปหนาจนซ่า
ในไส ใส่หน้าวะในตู้
เออ
อันนี้เรื่องผู้สาวเขาตีนา
บ่ในใส่วะ
เออตีกลางตลาด
ซาเนาะ อาริตาได้สะ ตีคอยมีผู้สาวบ่
จะไปลิ้น
หลังซา
จะไปลิ้น
ไปเล่นก็ไปเล่นเฮือนไอ้เขียว
แจ้ง
แจ้งก็สิเป็นหยัง
โอ้โหแจ้งสิเป็นหยัง
ไปสำนีหนึ่งเนาะผู้สาวก็บ่มีได้ เฮ็ดไอ้เบิ่งอยู่กับไม้น้องนี่2-3คนนี่นางเว้ากันเออนี่แบบนี้นี่นะส่ง แบบนี้เลยแบบอยู่เฮือนลาวนี่แหละนางเว้ากันนี่แหละมาเพิ่นใส่คอยางใหญ่เลยจากที่โตดำๆกลายเป็นแดงๆหมดโต
เออ
ตีแล้วพอเราอีต้นคอยมาดึงคอยไปอัน ขึ้นบอน
ไป ว่าอยู่ห้อง เจ้าไปหลีอยู่ห้องเขายัง
เอาเขาไปอยากอยู่ยังอยู่นี่ฮะอยู่นี่ฮะเจ้าก็หายตีคอย คอยยันอดใจบ่ได้เลยชวนคืนในบ่นี้
เจ้าไปชวนเนาะ
กูไปขายของเหมือนจบกล้า
ผู้หญิงย้อนยังเขาจังตีเฮาฮู้บ่เขาฮู้อยู่แล้วว่าเฮาบ่ตีเขา
เออ
ถ้าเฮาตีเขานี่เขาว่าโลดผู้หญิงหลายๆคนเขาโพสต์ลงเฟซว่าบักชะดันมา
เออ
บักซัวถ้าผู้หญิงตีเฮาโอ้ยสมน้ำหน้ามันหาซัวให้เมียตี
เออ โอ้ยยุติธรรมแห่งเนาะ
พอ
พอ
มาแล้วศูนย์เว้ยเป็นศูนย์
ไปทุกคน
กูศูนย์ให้เขา กูศูนย์ให้พัดลม
ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไว้สั้นเนาะทุกคนเนาะ
จูดมึงเองเด้ออันคลิปนี้เด้อ กูบ่ได้จูดนำเด้เพราะว่าเรื่องกูบ่มีเด้
แม่น
กูว่ากูสิจูดมึงนำเลยนี่
ที่แท้สองคนจะเบิด
กูต้องจับ
สองคนกับอลิตา อลิตากับอันโดนเปิดแล้ว
ตอนแรกมันจะเปิดอันบ้านนอกกับ
อกอย
เพิ่งอากอย
แต่สุดท้าย
โดนคนเดียว
โดนสองคน
เกมพลิก ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เอาไปซ้ำอีกแล้วพอคลิปหน้าก็เด้อทุกคนเนาะฝาก
มึงอยากถามจำนี้ฮะ นาทีกูถามมึงแต่มึงบ่อยากตอบไปเด้อ เล่าเรื่องก็บ่เล่ามีแต่ว่าเจอกันในตลาดมีอยู่เรื่อง
เรื่องมันหนักไงมันเลยได้แค่นี้เออ
หนักก็เลยว่าลึกๆลัก
มันเรื่องมัน
มันเลยได้แค่นี้
ๆพี่น้องว่าบ่ได้ก็บ่ต้องตอบเนาะ
หนักเนาะ มันบอกแล้ว
เราได้ซำนี้แหละว่าเคยอันเคยเป็นเสื้อผู้หญิงมาก่อนเนาะ
เมียจับได้คือว่านั่นเนาะเคยไปเสือผู้หญิงมาก่อนเมียจับได้บัดนี้
มันเรื่องเขาบอก
ว่าง่ายๆว่าบ่เซียนไปเฮียนมาใหม่เด้ออัน
โอ้ยแต่เรื่องนับ
ได้คอนเทนต์เนี่ย
มันก็
บอกคอนเทนต์แล้วมันเรื่องจริง
สมมุติ100 คนจับได้แค่ 3คนก็ถือว่าโอเค
อะไร
คนอยากจะแม่เมื่อกี้อยากจับธงยางแล้ว
เออ เป็นหยัง
เกือบเลยนี่เอาไป
ไปทุกคน
ฮะ
พอคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะ
คนย่านคิดว่าเจ้าเหตุใส่นะแท้ๆจะจับธงยางมา
ฝากให้กำลัง
อ๋อ
เมื่อกี้เพิ่นหัว
โอ้ยห่า
ฝากให้กำลังใจเฮาเด้อทุกคนนะ
เสียวนะเสียว ไอ้เพิ่งก็ไม่ได้เลย
อีหลีคนเคยที่ถือตีหันเสียรู้สึกเข้าใจความรู้สึกแล้วนะเหงื่อมาหน่อยหนึ่งก็ตกใจไปยืนในประตูยังตกใจเลย อ๋อแท้ บ่อยากเล่าหลายเรื่อง
นั่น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 
เออ ไปทุกคนพอคลิปหน้า
คือแบบชีวิตนี้ทรหดแหงเลยเนาะจอนะ
ชีวิตแต่ละหดเอง
ไปบูจักว่าก้อยมีความสุขมาก
เออ
ไปทุกคนคลิปนี้เอาไปซ้ำนี่แหละทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มันนอกเด้อเบิ่งโฆษณาซอยมันนอกเด้อเนาะ
กินที่นี่พี่หวาน
เออผิด
บ๊ายบายทุกคน
ไอ้อันเอาไป30อยู่ อยากอันขาจะของเขา
มึงโดนเปิด